Welcome to SHEE Podcast. Catch up the new insights on health, science, education. เพราะการศึกษาไม่เคยหยุดนิ่ง ยิ่งติดตาม ยิ่งรู้ เปิดประตูสู่มุมมองใหม่ ปลุกไฟด้านการศึกษาในตัวคุณ คุณกำลังรับฟัง How should we teach? Educational Psychology in Practice จิตวิทยาการศึกษาสู่การสอนทางการแพทย์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน พันเอกหญิง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จิตรวีณา มหาคีตะ อาจารย์ภาควิชาสรีรวิทยา วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าค่ะ และวันนี้คุณผู้ฟังกำลังรับฟัง SHEE Podcast Series How Should We Teach Educational Psychology in Practice ค่ะ และนี่คือพอดแคสต์ที่เราจะหยิบเอาแนวคิดทางจิตวิทยามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพื่อนำแนวคิดเหล่านี้ไปใช้ประยุกต์ในการสอนทางวิทยาศาสตร์สุขภาพค่ะ ในการเรียนของโรงเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพนั้น คุณผู้ฟังคงจะทราบดีว่าเป็นการเรียนที่มีความเหนื่อยนะคะ แล้วก็มีความกดดันนะคะ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนนักศึกษาของเราค่ะ เดินหน้าสู่เป้าหมายของพวกเขาเพื่อสำเร็จการศึกษา หลายๆคนก็พูดถึง passion นะคะ แล้วจริงๆ passion คืออะไรกันแน่ แล้วเกิดจากอะไรกันนะ และในวันนี้ค่ะ เราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรรับเชิญของเรานะคะ คือ ดร.แพทย์หญิงกมลทิพย์ เลิศชัยสถาพรค่ะ อาจารย์เป็นผู้มีความรู้และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง passion เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะอาจารย์ทำงานวิจัยนะคะ เป็นวิทยานิพนธ์ทางด้านนี้ในระดับปริญญาเอกค่ะ อาจารย์ได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยเรื่อง Factors Affecting Inward Passion of Physicians During COVID-19 Pandemics ค่ะ ซึ่งตีพิมพ์ใน International Journal of Qualitative Study on Health and Well-being ค่ะ อาจารย์กมลทิพย์จบแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์ศึกษาต่อสาขาอายุรศาสตร์และสาขาโลหิตวิทยาค่ะ จากนั้นอาจารย์ก็สนใจงานทางด้านการศึกษา โดยอาจารย์มาศึกษาต่อทางปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต การศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลศูนย์ชีนี้เองค่ะ และจากนั้นอาจารย์ก็ศึกษาต่อทางด้านปริญญาเอก ทางสาขาวิชานวัตกรรมการพัฒนามนุษย์และองค์การที่นิด้าค่ะ ปัจจุบันอาจารย์เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาโลหิตวิทยา งานอายุรกรรมโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ วันนี้ก็ขอแนะนำคุณผู้ฟังนะคะ ให้ได้รู้จักกับดร.แพทย์หญิงกมลทิพย์ เลิศชัยสถาพร หรือขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ฝนนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ฝน
สวัสดีค่ะอาจารย์จูน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดีใจที่เราได้มาแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสำคัญมากๆเลยเนาะ ก็คือเรื่องของ passion นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ตอนต้นเนาะว่าในเรื่องของการเรียนการศึกษาของระบบวิทยาศาสตร์สุขภาพ แล้วก็แพทย์เนี่ยค่ะ ก็มีเนื้อหาที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ซึ่งการที่นักเรียนนักศึกษาของเราอะค่ะ จะสามารถเรียนไปจนจบได้ก็ต้องอาศัยหลายๆอย่าง และหนึ่งในนั้นค่ะ ก็คือ passion ซึ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับนักศึกษาของเรานะคะ เพื่อจะช่วยให้เขามีทั้งกำลังใจ แล้วก็กำลังกายหรือมุมมองต่างๆ เพื่อที่จะเผชิญความท้าทายแล้วก็ผ่านไปได้จนถึงวันที่จบนะคะ เป็นบัณฑิตของเรานะคะ ดังนั้นถ้าพูดถึงคำว่า
ค่ะ
passion แล้วค่ะ อาจารย์ฝนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า passion คืออะไรและมีองค์ประกอบคืออะไรบ้าง
ค่ะอาจารย์จูน passion นะคะเป็นความกระตือรือร้นนะคะเวลาคนเรามี passion นะเนาะเราก็จะรู้สึกรักในสิ่งที่เราทำอยากจะตื่นมาทำสิ่งเหล่านั้นในตอนเช้าๆอยากจะมีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆก็ลองนึกภาพเวลาที่งานเราหลายๆอย่างอะค่ะแต่งานที่เรามี passion สิ่งที่เรารักอะค่ะเราจะทำได้โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย passion ในการเป็นหมอก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าเรามี passion เนี่ยถึงแม้คนไข้จะเยอะหรืองานจะหนักเรียนจะเยอะเราก็จะไม่เหนื่อยแล้วก็จะมีกำลังในการที่เราจะไปดูแลคนไข้นะคะ ซึ่งคนที่มี passion นะคะเขาก็จะมีองค์ประกอบเนาะเหมือนกับเป็นถ้าเราแบ่งเหมือนเป็นด้าน head heart hand นะคะ ก็คนที่มี passion เนี่ยในเรื่องของ head ค่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยมุ่งมั่นนะคะเชื่อมั่นในตัวเองไม่ย่อท้อนะคะ ในส่วนคนที่ด้านของ heart นะคะด้านอารมณ์ความรู้สึกคนที่มี passion นะคะจะรู้สึกกระตือรือร้นมีความสุขแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะคะรู้สึกเติมเต็มเห็นคุณค่าของชีวิตคุณค่าของคนรอบตัวแล้วก็คนไข้ด้วยนะคะในเรื่องของ hand เนี่ยค่ะหมอที่มี passion นะคะหรือว่าพวกเราที่มี passion เนี่ยก็จะมุ่งมั่นในการทำสิ่งต่างๆก็ทุ่มเทอุทิศเวลาของเราเนาะเพื่อฝึกฝนตัวเองให้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ passion แล้วก็องค์ประกอบของ passion ค่ะ
โอ้ทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าพอเรามองเป็นเหมือนองค์ประกอบเนาะก็ทำให้เราเห็นว่ามันมีส่วนสำคัญเป็นอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ พอพูดถึงเนาะก็ทำให้นึกถึงเรื่องของอิคิไก <laughs> ดูคล้ายๆกันเนาะแล้วก็ ส่วนหนึ่งค่ะ เมื่อกี้อาจารย์ฝนได้พูดถึงว่าถ้าเกิดเรามี passion เราก็จะเหมือนสามารถผ่านไปได้ทำให้นึกถึงว่าถ้าเรามี passion แม้บางครั้งงานนั้น มันก็มีบ้างนะที่เราเหนื่อยหรือเราหนักแต่การมี passion นะคะจะทำให้เราเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะโฟกัสที่จะผ่านความหนักความเหนื่อยไปได้มากกว่าคนที่ไม่มี passion ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะจันจูนเพราะว่าคนที่มี passion นะคะมันก็เหมือนกับเป็นฟืนแล้วก็คอยจุดไฟในตัวเราเนาะบางวันเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยแต่ passion ตัวเนี้ยก็จะเหมือนเป็นกำลังสำรองให้เรามีกำลังลุกขึ้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าเหน็ดเหนื่อยก็ตามค่ะ
อืมการมี passion นี่เหมือนกับเป็นแรงผลักดันจากข้างในเนาะดีจังเลยค่ะ ทีนี้ถ้าเรามีครบทั้งสามองค์ประกอบอย่างเงี้ยค่ะเออไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหมคะว่าก็จะทำให้การทำสิ่งต่างๆเนี่ยเหมือนสามารถ keep หรือว่ารักษาโฟกัสไปได้ยั่งยืนมากกว่า ก็คือมันจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกชอบอะไรแบบนั้นชั่วคราวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจันจูนเพราะว่าถ้าเรารู้สึกชอบหรือว่ารักเฉยๆนะคะก็อาจจะหมดไปได้ง่ายแต่พอเป็น passion นะคะเราจะพยายามตามหาเติบโตเรียนรู้เพื่อเราจะพัฒนาเป็นในสิ่งสิ่งนั้นที่เรามี passion ก็คิดว่ายั่งยืนมากกว่าความรู้สึกชั่วคราวนะคะ
ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนาะก็จะนึกถึงแค่ว่าเหมือนนึกถึงแต่ฐาน heart ค่ะว่ามันเป็นความรู้สึกเป็นความชอบแต่พอเห็นแบบนี้อะค่ะก็รู้สึกว่าน่าจะทำให้เราที่เป็นอาจารย์ที่คอยดูแลนักศึกษาสามารถที่จะช่วยในการพัฒนาไปได้จากทั้งสามองค์ประกอบทั้งสามด้านไม่ใช่แค่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจข้างในอย่างเดียว
อืมค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปกันที่คำถามที่สองเลยค่ะ แล้วพอจะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะที่จะส่งผลให้นักศึกษาของเราอะค่ะเกิด passion ที่ดี
อืมค่ะจันจูนก็ passion นะคะมีตัวที่ช่วยกระตุ้นแล้วก็เป็นปัจจัยที่ส่งเสริม passion นะคะจากการทำวิจัยเนี่ยเราพบว่าแบ่งเป็น4ปัจจัยใหญ่ๆเนาะปัจจัยในเรื่องแรกคือเรื่องของตัวงานนะคะเช่นงานที่มีคุณค่ามีความหมายเนาะถ้าการเป็นหมอเนี่ยมีคุณค่ามีความหมายเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเสริมสร้าง passion นะคะเหมือนอย่างนักศึกษาแพทย์เนี่ยค่ะ ถ้าเขาเนี่ยตอนแรกๆเขาเรียนแต่วิทยาศาสตร์เขายังไม่เคยสัมผัสคนไข้พอได้ขึ้นชั้นคลินิกได้รู้จักการใช้ steth ใช้หูฟังแล้วได้ลองฟังหัวใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลิ้นหัวใจผิดปกติสิ่งเหล่านี้พอเขารู้สึกว่าการที่เขารับรู้แล้วเขาช่วยคนไข้ได้ส่งต่อคนไข้ได้คือเริ่มเกิดสิ่งที่มีคุณค่ามีความหมายแล้วก็เชื่อมต่อกับชีวิตจริงก็จะส่งเสริม passion นะคะ
อ๋อ ค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นชั้นพรีคลินิกเนาะไม่ว่าเป็นสาขาวิชาชีพไหน การที่เราทำให้นักเรียนชั้นพรีคลินิกเนี่ยสามารถเห็นภาพในการเรียน basic science ที่เชื่อมโยงกับทางคลินิกได้ ก็จะเป็นเหมือนปัจจัยด้านนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ฝน
ใช่เลยค่ะอาจารย์จูนเหมือนที่เราจัดให้มีได้มี clinical exposure ที่เร็วขึ้นนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเอ้ยจากที่เขาต้องท่องจำหลายอย่างมากมาย แต่วันนี้สิ่งที่เรียนมันมีคุณค่า ก็อยากจะมีกำลังใจในการอ่านหนังสือสอบในการตั้งใจเรียนค่ะ
อ๋อช่วยในให้ความเข้าใจได้อย่างดีเลยค่ะเพราะว่าบางครั้งเนาะนักเรียนชั้นพรีคลินิกอะค่ะพอมีการเรียนการสอนที่เป็นเหมือนวิทยาศาสตร์ อย่างเดียวหรือยังไม่ได้เชื่อมโยงบางครั้งนักเรียนก็เลยรู้สึกเหมือนมองไม่เห็นภาพแล้วก็เหนื่อยการที่ได้รู้ปัจจัยนี้ก็น่าจะทำให้อาจารย์นำไปประยุกต์ใช้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะแล้วปัจจัยต่อไปล่ะคะ
อ๋อค่ะอาจารย์จูน นอกจากนี้ยังมีปัจจัยในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะ สภาพแวดล้อมที่ส่งเสริม passion ก็คือการที่เรา เป็นเหมือน psychological safety เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นเราให้นักเรียนเรียนรู้ใน simulation เขาได้ลองฝึกเย็บแผลฝึกทำหัตถการโดยที่เขาไม่ต้องไปหวาดกลัวกับการทำคนไข้จริงในทันที พอสิ่งแวดล้อมที่เป็นสิ่งที่มันอบอุ่นปลอดภัยเนี่ยแหละค่ะจะเสริมสร้าง passion ได้อย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ดีจังค่ะทำให้จูนนึกถึงนะรายวิชาที่จูนรับผิดชอบอยู่ค่ะเขาก็มีการออกแบบเนาะเป็นชั้นปีสามแต่ว่ามีการให้ฝึกค่ะที่จะลองซักประวัติตรวจร่างกายกับผู้ป่วยสมมุติค่ะที่แบบเป็นเหมือน
ค่ะ
DM อะไรแบบเนี้ยซึ่งนักเรียนก็จะได้ฝึกตั้งแต่ชั้นปีสามที่เป็นพรีคลินิกเลยแล้วก็แน่นอนค่ะว่าก็จะมีทั้งแบบซักอาจจะไม่ได้ถูกต้องครบถ้วนตั้งแต่แรก แบบนี้ก็เหมือนทำให้เขาได้ฝึกก่อนแล้วก็ไม่กลัวจนเกินไปเมื่อได้ไปพบผู้ป่วยจริงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะอาจารย์จูนค่ะนอกจากนี้ค่ะอาจารย์จูนยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ดีกับอาจารย์กับพี่
อืม
resident หรือว่ากับผู้ป่วยสิ่งเหล่านี้ค่ะ ก็คือ relationship ที่ดีก็ช่วยส่งเสริม passion นะคะ นอกจากนี้ในเรื่อง relationship เนี่ยมันยังรวมถึงการที่เขาได้มองเห็นแบบอย่างชีวิตของอาจารย์เนาะการที่อาจารย์เป็น role model ที่ดี สิ่งเหล่านี้ ในประเทศไทยเนี่ยสำคัญมากเลย role model จะช่วยส่งเสริม passion ให้กับนักศึกษาแพทย์อย่างมากนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายค่ะอาจารย์จูนจะมีเรื่องปัจจัยส่วนบุคคล จากตอนที่เก็บข้อมูลวิจัยนะคะ พบที่น่าสนใจเนี่ยคนไทยเรานะคะ รู้สึกเหมือนการเป็นหมอเนี่ยมันเป็นการทำบุญการได้ช่วยชีวิตคน คือเป็น inner ลึกๆเนาะว่าเหมือนกับมันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องของศาสนาว่าเราการเป็นหมอเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ช่วยชีวิตผู้คน ก็เป็นแรงผลักดันจากภายในที่ทำให้เราเนี่ยมี passion แล้วก็อยากเป็นหมอ แม้ว่าเหน็ดเหนื่อยเราก็จะยังอดทนอ่านหนังสือเรียนต่อไปนะคะ อันนี้ก็ scope คร่าวๆของปัจจัยที่ช่วยเสริมสร้าง passion นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะจูนกำลังมองว่าในเรื่องของอันที่สามที่เป็นปัจจัยด้านความสัมพันธ์เนี่ยค่ะก็เคยเห็นเหมือนกันที่แบบนักศึกษาแพทย์อะค่ะเหมือนเล่าให้ฟังว่าพอเขาเรียนในชั้นพรีคลินิกถ้าเกิดการเรียนในชั้นพรีคลินิกเนี่ยเขาเรียนวิชาไหนรู้เรื่องเขาก็บอกว่าบางทีพอโตขึ้นไปเขาก็เลยอยากไปเป็นแพทย์ด้านนั้น ถ้าอย่างนี้นับเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ได้ไหมคะถ้าเป็นชั้นพรีคลินิก
อ๋อ ก็เห็นด้วยนะคะจันจูน เพราะจริงๆ หลายๆ คนเนี่ยก็เหมือนที่จันจูนบอกเลย พอเราขึ้นบอร์ดที่เราชอบเจออาจารย์ที่น่ารักพี่ Resident ดีเนี่ยเราก็อยากเรียนทางด้านนั้นด้วย ก็อาจจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ดีเนาะช่วยสร้าง passion ในตัวผู้เรียนได้ค่ะ อ๋อใช่ค่ะมันเหมือนเป็น inner ในคนนั้นๆเนาะบางคนอาจจะมีคนที่เจ็บป่วยในบ้านใช่ไหมคะเคยเป็นมะเร็งเราก็มีแรงผลักดันจากภายในว่าเราอยากเป็นหมอที่รักษามะเร็งได้หรือว่าคนที่เคยผ่านเหตุการณ์ต่างๆแล้วรู้สึกว่าอาชีพแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่ได้ช่วยชีวิตคนแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะเป็นแรงผลักดันภายในที่เหมือนที่อาจารย์จูนบอกเลยมันมาจาก inner ในตัวคนนั้นเองก็อันอื่นๆอาจจะเป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ เรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องเนี้ยมาจากตัวคนภายในเลยหรือว่าเป็นความเชื่อในความคิดของเขาความรู้สึกส่วนตัวค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะไม่งั้นเมื่อก่อนอาจจะเข้าใจว่าโอ้ passion ดูเหมือนเป็นปัจจัยภายในแต่พอเข้าใจสี่ปัจจัยนี้แล้วอะค่ะทำให้จูนก็เข้าใจไปด้วยว่าอีกสามปัจจัยเนี่ยที่เป็นปัจจัยภายนอกซึ่งในมุมในความเป็นครูของเราอะเราก็มีส่วนที่จะเข้าไปช่วยในอีกสามปัจจัยได้ด้วยเหมือนกันนะ ถ้าอย่างนั้นเราไปต่อที่คำถามที่สามเลยค่ะว่าแล้วเราอะค่ะในบทบาทของครูครูแพทย์หรือครูในโรงเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยจะสามารถช่วยสร้างหรือกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิด passion ในการเรียนของสาขาตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อค่ะก็เหมือนที่เราคุยกันเรื่องของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณค่ามีความหมายเนาะเรื่องของ meaningful work เนี่ยแหละค่ะก็ยกตัวอย่างที่เราคุยกันว่าการที่ทำให้นักศึกษาได้มี early clinical exposure นะคะทำให้เขาเชื่อมโยงเช่นคนไข้ คุมน้ำตาลไม่ดีหรือว่าต่างๆเนี่ยเมื่อเขาเข้าใจได้พูดคุยกับคนไข้เขารู้เรื่องราวได้เข้าใจความหมายและรู้ถึงการคุมน้ำตาลที่ดีมันส่งผลกับคนไข้ยังไงแบบนี้ค่ะเมื่อได้เชื่อมโยงแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เรียนที่ท่องจำมันมีคุณค่านะสิ่งที่เราเรียนในตำราพอไปประยุกต์เจอกับคนไข้จริงนะคะได้ฝึกแนะนำคนไข้ได้ฝึกซักถามคนไข้คิดว่าเหล่านี้ทำให้เขามีรู้สึกว่างานที่เขาทำการเรียนที่เขาทำมันมีคุณค่าความหมายสิ่งเหล่านี้ก็อยากให้อาจารย์ให้ผู้เรียนของเราเนี่ยในการที่จะจัดกิจกรรมพวก early clinical exposure ก็จะช่วยได้มากนะคะถ้าเกิดได้เรียนในตำราแล้วไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไรมันก็จะรู้สึกเหนื่อยมากๆนะคะ
โอ้ทำให้นึกถึงตัวอย่างเมื่อกี้เลยค่ะที่จูนเล่าให้ฟังว่าค่ะนักศึกษาแพทย์อะค่ะได้ไป ซักประวัติตรวจร่างกายผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นผู้ป่วยสมมุติเนาะก็มีทั้งคนที่สามารถทำได้ดีแล้วก็ทำได้ไม่คล่องซึ่งทั้งก็มีเสียงสะท้อนเหมือนที่อาจารย์ฝนบอกเลยค่ะว่าคนที่ทำได้ดีนะเขาก็รู้สึกว่าเออเขามั่นใจเขาเข้าใกล้ความเป็นหมอเขารู้สึกว่ากำลังจะได้เป็นหมอจริงๆเขาก็เริ่มมีแรงบันดาลใจ ส่วนคนที่ยังทำไม่ค่อยได้ค่ะบางคนก็บอกว่าโอ้เขารู้แล้วว่าที่เขาเรียนในชั้นพรีคลินิกเนื้อหาอันเนี้ยเขาเอามาทำไมเขาเอามาใช้อะไรแล้วเขาก็บอกว่าโอ้งั้นรู้แล้วว่าเขาต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้เพราะว่าทำให้บางอย่างเขายังเชื่อมโยงความรู้ไม่ได้น่าจะเป็นเหมือนที่ ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องของ meaningful task นี่เลย
ใช่ค่ะอาจารย์จูนแล้วก็นอกจากนี้นะคะพบว่าการที่เราออกแบบบทเรียนให้เกิดความท้าทายเนาะเป็น challenging task อะค่ะสิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่ม passion บางทีง่ายเกินไปมันก็หมด passion เนาะพอเรายากนิดหน่อยยากที่เหมาะสมกับระดับชั้นปีอะค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าน่าค้นหาน่าพัฒนาน่าหาคำตอบนะคะตรงนี้ก็เป็นทริคที่อยากให้อาจารย์เนี่ยออกแบบไม่ว่าจะเป็นการบ้านหรือข้อสอบที่หรือว่าโจทย์ที่ยากพอประมาณแต่ต้องท้าทายด้วยเด็กก็จะได้ไม่เบื่อนะคะที่จะเราไม่ได้ดูถูกความสามารถเขาแต่ทำให้เขาเนี่ยขยับขึ้นอีกนิดนึงเพื่อจะเติบโตขึ้นก็รู้สึกว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะมี passion ได้มากนะคะที่งานที่ท้าทายขึ้นค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเรา มีส่วนช่วยเขาถ้าเช่นแบบว่างานนั้นก็ท้าทายนิดๆแต่เราก็กระตุ้นด้วยการกล่าวชมเชยหรือว่าพูดคุยบอกว่าข้อดีสเตรงของเขาคืออะไรแบบนี้ช่วยได้ไหมคะ
อ๋อดีเลยค่ะอาจารย์จูนเพราะว่าถ้ายากอย่างเดียวแล้วขาดกำลังใจก็จะทำให้ท้อเนาะแต่ถ้าอาจารย์ได้ให้ positive feedback ให้กำลังใจเพราะพูดถึงจุดแข็งจุดพัฒนาเนี่ยน่าจะเสริมกับงานที่ท้าทายได้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ
อืมขอบคุณมากค่ะมีอะไรอีกบ้างไหมคะที่จะช่วยส่งเสริม
อ๋อค่ะที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของ role model นะคะก็ใน ประเทศไทยเราเนี่ยครูแพทย์สำคัญมากจริงๆเนาะหลายๆคนมีแรงบันดาลใจมาจากการที่มีอาจารย์ที่ดีอาจารย์ที่เขาเห็นอาจารย์ดูแลคนไข้ทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเหล่านี้ค่ะการที่อาจารย์จัดสถานการณ์หรือว่าอาจารย์เป็นธรรมชาติชีวิตของอาจารย์เลยที่แสดงออกเป็น role model ในการดูคนไข้ที่ดีสิ่งเหล่านี้ passion ก็จะถูกส่งต่อไปยังผู้เรียนได้มากๆนะคะนอกจากนี้ค่ะก็จะมีการที่เราให้กำลังใจ support กันนี่แหละค่ะในสังคมไทยด้วยเนาะถ้าเราเข้าใจให้กำลังใจจัดกลุ่มที่จะ support ทางด้านจิตใจกันนะคะให้ความสัมพันธ์ที่ดีที่เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยทำให้ช่วยส่งเสริม passion ก็ควรจะมีกลุ่มที่ support กันมีกลุ่มของเพื่อนกลุ่มของอาจารย์แล้วก็กลุ่มรุ่นพี่พวกนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้าง passion ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอย่างนี้ก็เหมือนกับเราก็มีส่วนช่วยในหลายๆด้านได้มากๆเลยเนาะรวมถึงในแง่ของการสร้างสังคมหรือ กลุ่มที่จะช่วยสนับสนุนเขาในแบบนี้ถ้าอย่างนั้นก็จะเห็นว่า passion เนี่ยในความเป็นครูแพทย์หรือว่าโรงเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพของเรานี่น่าจะช่วยได้หลายๆมุมเลยนะคะ
ค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมค่ะปัจจุบันเนี้ยค่ะเด็กๆอ่ะเขามีมุมมองที่อาจจะไม่ได้เหมือนกับ เมื่อก่อน100%เช่นในยุคปัจจุบันเนี้ยบางคนนะคะก็ยังให้ความสำคัญของ role model แต่บางคนนะคะเขาก็จะมีมุมมองของเขาในเรื่องของ work life balance ในมุมนี้อะค่ะในความเป็น role model ที่ทุ่มเทกับในแง่ของ work life balance นะคะอาจารย์ฝนมีอะไรที่พอจะแนะนำเผื่อเป็นประโยชน์กับอาจารย์ที่กำลังดูแลนักศึกษาของเราที่ มีมุมมอง ในแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
อ๋อค่ะอาจารย์จูนก็คือจริงๆแล้วเนี่ย work life balance ก็เป็นปัจจัยหนึ่งจริงๆเนาะจากการวิจัยเชิงคุณภาพที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องสำคัญหนึ่งเขาก็อยากจะมี balance ในชีวิตอยากจะมีวันหยุดได้พักผ่อนได้มีสุขภาพที่ดีได้อยู่กับครอบครัวซึ่งก็สูสีกับเรื่องของ role model ด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าในยุคปัจจุบันนะคะถ้าเรา balance กันได้เนาะระหว่างในเวลาเราทำงานทุ่มเทอุทิศตัวแล้วก็ดูแลทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณแต่ว่าอาจารย์ก็มีเวลาที่จะพักผ่อนดูแลแล้วก็สมดุลรวมถึงดูแลไปถึงสมดุลของผู้เรียนเราด้วยน่าจะยั่งยืนนะคะในการที่ให้เขามี passion เป็นหมอไปยาวๆเลยอะค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเหมือนนอกจากดูแลผู้ป่วยแล้วเนี่ย แพทย์และบุคลากรการแพทย์เนี่ยก็ไม่ลืมที่จะกลับมาดูแลตัวเองด้วยเนาะก็ที่เธอถามคำถามเนี้ยค่ะเพราะว่าจูนก็เพิ่ง ให้นักเรียนแพทย์เนี่ยลองนิยามคำว่าแพทย์ที่ดีกันออกมาในชั้น ปี2เลยค่ะ แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าก็เหมือน ได้เห็นข้อมูลค่ะว่าโอเคว่าเขามีข้อมูลในทิศทางนี้มากขึ้นว่าแพทย์ที่ดีเนี่ยนอกเหนือจากการทุ่มเทแล้วมีคำว่า work life balance แล้วก็การดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นมาจากแบบเมื่อก่อนที่เราคิดเยอะมากๆเลย ค่ะงั้นเรามาที่คำถามต่อไปกันเลยนะคะว่า น่าสนใจมากๆเลยว่าถ้าเราค่ะนำแนวคิดเหล่านี้มาปรับใช้แล้วอะค่ะในกรณีที่นักศึกษาหมด passion ในการเรียนแล้วอาจารย์จะสามารถช่วยได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะจันจูนก็ น่าจะเป็นเรื่องของการที่เรามี empathy กับผู้เรียนนะคะซึ่งคิดว่าการที่เราเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยฟังเขาอย่างไม่ตัดสินนะคะแล้วก็ตั้งใจรับฟังให้เขาได้ระบายความรู้สึกที่เขาหมด passion เพราะอะไรความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาอาจจะใช้เรื่องเทคนิคต่างๆของอาจารย์ที่แสดง empathy อะค่ะคิดว่า empathy conversation เนี่ยจะช่วยเรื่องของการช่วยบรรเทาเนาะแล้วก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นแค่การที่รู้สึกว่ามีคนหนึ่งที่รับฟังและเข้าใจเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่จะทำให้เขามี passion และรู้สึกดีขึ้นมาได้ก่อนนะคะ หลังจากเมื่อเข้าใจฟื้นฟูจิตใจมีคนรับฟังฮีลใจขึ้นแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์อาจจะจัดให้มีการเรื่องราวบันดาลใจที่ดีๆเนาะอาจจะให้เขาได้ดูภาพยนตร์หรือว่าเพลงอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจหรือว่า story ของอาจารย์นี่แหละหรือ story ของคุณหมอท่านอื่นๆเนาะเราอาจจะเคยเห็นคลิปที่คุณหมอที่ ทุ่มเทมากๆเลยและทำให้ผู้เรียนของเราเนี่ยเขารู้สึกประทับใจก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประกอบกันหลายๆด้านนะคะเรื่องราวดีๆเรื่องราวเชิงบวกก็จะช่วยสร้าง passion ให้กับเขา หรืออาจารย์อาจจะให้เขาได้พักนะคะสักช่วงสั้นๆเปลี่ยนบรรยากาศแนะนำว่าเช่นอาจจะลองให้เขาไปออกค่ายเนาะออกค่ายออกหน่วยแพทย์ที่รู้สึกว่าตัวเล็กๆของเขานี่แหละที่เขารู้สึกว่าอยากจะเลิกเรียนแล้วแต่จริงๆเขายังสามารถช่วยผู้คนได้การที่ได้ออกไปข้างนอกพักจากบรรยากาศที่เคร่งเครียดแล้วก็ไปเจอสังคมผู้คนที่เขาสามารถช่วยได้ค่ะสิ่งเหล่านี้ ก็คิดว่าจะช่วยสร้าง passion ได้นะคะ และสุดท้ายอาจจะลองให้ทำสิ่งใหม่ๆที่นักเรียนยังไม่เคยทำนะคะก็เชื่อว่าการได้ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยหรือว่าได้มีดนตรีหรือการวาดภาพศิลปะต่างๆก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะช่วยฟื้นฟูให้ใจจิตใจดีขึ้น passion ก็จะกลับมาได้นะคะจันจูน
คงเหมือนทำให้เขาเกิดเป็นอารมณ์ในเชิงบวกแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างนี้บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนาะก็จะช่วยให้นักเรียนนะคะนักศึกษาเนี่ยได้ฟื้นฟูนะคะหรือเพิ่ม passion กลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าอย่างนั้นนะคะมาถึงช่วงท้ายเนี่ยอาจารย์ฝนมีอะไรที่อยากจะฝากให้กับผู้ฟังของเราบ้างไหมคะ
ค่ะก็นะถึงจุดนี้นะคะก็อยากจะฝากเคล็ดลับนิดหน่อยนะคะให้ท่านผู้ฟังเนาะก็คือจริงๆแล้ว passion น่ะมีคนบอกว่าเหมือนเป็นโรคติดต่อเลยนะเป็นพลังที่ส่งต่อได้อยู่ใกล้ใครเราก็จะเป็นเหมือนคนนั้นใช่ไหมคะอยู่ใกล้คนที่มี passion เราก็จะมี passion อยากให้อาจารย์เนี่ยเริ่มต้นจากตัวอาจารย์ก่อนที่มี passion ในการทำงานในการสอนการดูแลคนไข้แล้ว passion จากตัวอาจารย์เนี่ยจะส่งต่อไปยังผู้เรียนของเราด้วยนะคะเขาจะไม่ได้ฟังแต่คำของอาจารย์แต่เขาจะมองสีหน้าความกระตือรือร้น Head Heart Hand ของอาจารย์นี่แหละค่ะแล้วเขาก็จะเก็บประสบการณ์เหล่านั้นว่าคุณหมอที่มี passion เขาเป็นแบบนี้แหละแล้วพลังบวกก็จะส่งต่อกัน นะคะนอกจากนี้นะคะ เราไม่ต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากแบบว่าระดับโลกแต่จริงๆสิ่งเล็กๆที่เราชื่นชมกันชื่นชมผู้เรียนของเราในแต่ละวันให้กำลังใจสิ่งเหล่านี้ค่ะก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆแล้วก็จะช่วยก่อฟืนก่อไฟให้เป็นไฟกองโตเป็น passion ที่ดีขึ้นได้อย่าลืมที่จะชื่นชมนักศึกษาของเราอยู่เสมอนะคะและสุดท้ายเนี่ยก็อยากให้อาจารย์ให้ความสำคัญเรื่อง passion เพราะว่าจริงๆในวันที่เหนื่อยล้า passion ตัวเนี้ยเมื่อมี passion แล้วอะค่ะแม้ว่าเหมือนไฟมันอาจจะดับมันจะมอดไปแต่มันจะจุดขึ้นมาใหม่ได้ทำให้พวกเราเองเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักศึกษาเนี่ยก็จะมีกำลังในการเรียนในการทำงานในการดูแลคนไข้ต่อไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ฝนฟังแล้วจูนรู้สึกถึงว่าเหมือนเป็นศิลปะอะค่ะศิลปะในการเรียนเลยเหมือนไม่ได้มีเพียงแค่ทางด้านของความรู้วิชาการเท่านั้นแต่ถ้าเรามีเหมือนศิลปะหรือความสุขหรืออะไรที่ทำให้ชุ่มชื่นใจไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เพิ่มพลังในการที่จะไปต่อแล้วก็ลงมือทำได้นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์ฝนมากๆเลยค่ะเชื่อว่าคุณผู้ฟังนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะคะก็จะได้เข้าใจความหมายรวมถึงปัจจัยที่มีผลต่อ passion รวมถึงเราจะเอามาทำยังไงนะที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนของเราค่ะมี passion เกิดขึ้นแล้วก็ดูแลจนในวันที่ passion เขาเริ่มแบบลดลงได้ด้วย วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะอาจารย์ดร.แพทย์หญิงกมลทิพย์เลิศชัยสถาพรที่มาแบ่งปันนะคะเนื้อหาเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านมากๆเลยนะคะที่ติดตามด้วยกันมาจนถึงวันนี้ คุณผู้ฟังสามารถพบกับ SHEE Podcast How Should We Teach ในซีรีส์ของ Educational Psychology in Practice ได้อีกนะคะรวมถึงซีรีส์อื่นๆในทุกวันศุกร์ที่ 4 ของเดือน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ฝนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ง่ายๆ เพียงกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งที่ Channel SHEE Podcast หรือจะตามไปกดไลค์และติดตามที่เพจ Facebook SHE ก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ